เพื่อนผมแล้ว จริงจ้ะ
พ่อ พ่อ พ่ออยู่ไหนพ่อ
เชิญค่ะพ่อ ครับ
ครับ
กลัฟจะต้องตอบ the answer is
ใช่ and the answer is
ก็
yeah
อยากมีไหมไม่รู้แต่ตอนนี้หัวใจยังว่าง
ครับ
เธอ
สามีพี่ก็หายใจบ้างไม่หายใจบ้างอ่ะ
เธอ เธอ เธอจ๊ะ
เรามาคุยไลน์กรุ๊ปกันไหม ให้มีพี่เอกด้วยพี่แทนด้วยพี่กระโตะด้วย
ใช่ เป็นคำตอบที่แบบขาหนีบกระพือมาก วอร์มรอ วอร์มรอวอร์มรอวอร์มรอ
โอ๊ย
ฟังแล้วเออฟังแล้วมีความสุขจังเลยเนาะแบบอืม
จ้ะ เพิ่งเธอ
อ่ะกลับกลับมายังที่ยืมเพลงกันก่อนก็เลยได้พูดคุยกัน
ใช่
จ้ะ
ก็ได้รู้จัก
ครับผม
ใช่จ้ะ
กัน
พอพอกับยืมเพลงแรกแล้วเขาไม่คิดตังค์ก็เลยยืมเพลงที่สองต่อ
ใช่ เพลงที่สามเพลงที่สี่
ตอนที่ตามมา
ก็เลยสนิทกันได้พูดคุยกันเลยว่างั้น
เพราะว่าเพลงของพี่ลิปตาก็ทุกคนก็น่าจะเคยฟังกันเป็นทั่วไปอยู่แล้วเราก็เลยเลือกที่จะมาร้องครับเพราะว่าทุกคนน่าจะร้องตามกันได้
โอ้น่ารักอ่ะ
อยากให้ อยากให้พี่คาโตะพี่แทนนะฮะ
จ้ะ
อวยพรวันเกิดน้องหน่อย
น้องเกิดเมื่อวาน
ใช่
น้อง เมื่อไหร่นะเมื่อวันซืน วันที่สิบแล้ววันนี้วันอะไร โอเคเมื่อวันซืน เมื่อวานวันที่ ก็ใช่
อ้าว
พ่อ หนูโดนโจมตี
พ่อ
พ่อ ชอบพ่อเขาชอบบ่อยพ่อเขา
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อยย้อน
ฉันอยากแอดไลน์พ่อ
ครับผม ก็ โอ้จริงๆแล้วการจะอวยพรน้องกลัฟเนี่ยเขาเรียกว่า มีคนรักมีคนชอบกันเยอะขนาดนี้นะครับขอให้เหมือนเมื่อกี้เลยครับขอให้มีแฟนเร็วๆนะครับ
เธอ ฉันชอบท่าน
ชอบเลยอ่ะ
ถ้าไว้เดียวกันมันคุยไม่รู้เรื่องก็โทรหาปานะคะ
เงาเงาก็ไลน์มาตอนตีสามหาป้าอีกคนหนึ่งได้
ป้าฉี่แล้วป้าไม่นอนต่อค่ะ
แต่ผมชอบคนโตกว่า
เออ เออ คุณเจ
ยืดขาเน ยืดขาเน
ฟังแล้วมีพลังมีพลังอ่ะ
ฮากิพี่อ่ะฮากิพี่อ่ะ
ครับ อ๋อ ต่อเลยครับพี่กระตุก
ดีจ้ะเพราะ
อยู่ไม่ได้พี่ก็ตรวจช่วยดำเนินรายการเลยค่ะ
เพราะดีใจกับน้องมากเลยเพราะว่าแบบนึกออกไหมคือดูสิจัดคอนเสิร์ตแล้วคนเยอะน่ารักขนาดนี้นะครับก็ขอให้แบบ ไม่ต้องอะไรมากอ่ะขอให้แบบแฟนๆของเขาอ่ะรักเขาตลอดไปผมว่านี่พอ พอ มากจริงๆ
เหรอ
แล้วเป็นกำลังใจที่ดีเพราะน้องเนี่ย ตื่นมาซ้อมแล้วมีงานเหนื่อยทุกวัน แต่ทุกครั้งพอเห็นได้ยินเสียงนี้ปุ๊บดีดเลยนะเขามี energy กลับมาเพราะพวกคุณเลยนะ คุณต้องรู้ตัวเลยนะคุณ energy เขานะ จริงๆนะแค่นี้เลย Happy Birthday นะน้องนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ดูสิ
จ้า
ครับ
ครับผมนะมันต้องขอบคุณนะฮะลิปตา
ขอบคุณลิตาค่ะ พี่ทั้งสองพี่แทนค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครั
คร บขอบคุณครับ
ับ โอ้โห พิเศษมากๆเนอะ
น่ารักอ่ะ เนี่ยถ้าพี่สองคนจัดคอนเสิร์ตนะ ก็คงไปที่ร้านบ้านเปิดบ้านพี่แจ้เรียบด่วน
นะฮะ
บ้านแสนรัก
นี่เดี๋ยวเราจะมีอะไรพิเศษพิเศษ มอบให้กับ ทุกคนอยู่ตรงนี้นะฮะ
ไม่ทุกคนไม่สิบท่าน
ใช่ป่ะ อ๋อสิบท่านโถนึกว่าให้ทุกคน
เดี๋ยวเราจะจับกระดาษกล่องเดิมเลยนะคะ แต่ว่าห้าท่านนั้นเอาออกแล้ว
โอเคโอเคครับซึ่ง
สิบท่านเดี๋ยวน้องจะมีเซอร์ไพรส์
ต้องมีการเปลี่ยนการแต่งกายไหมฮะ
ได้ครับผม
หนูไปเปลี่ยนที่ไหนอะลูก
เปลี่ยนตรงนี้เลยครับ
ว้าว อ่าเปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยนเลย
ตรงนี้เหรอ
เปลี่ยนเลย
หนูเปลี่ยนตรง